อีกระดับของความมันสุดยอดกีฬาต่อสู้แห่งยุค New Normal Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุวันเสาร์ที่ 16 ตุลาคมนี้ห้ามพลาดกับการดวลอาวุธสุดระทึกใจนำโดยกำไลเพชรอโยธยาไฟยิมยอดฝีมืออาวุธหนักแลกเดือดอินซีทมินเอลิซี่โคเซียสร่วมด้วยนวมินต่อบัวมาศนักชกหมัดคมเปิดศึกล้างตาโมฮัมหมัดเซียซาร่านิโคจูรี สุภชัยเล็กอโยธยาไฟยิมพบหารตะกำปั้นดุอาตินกูจากอินเดียพร้อมคู่มวยพันดุนักชกไทยใจเกินร้อยปะทะต่างชาติสายโหดที่จะมาดวลกันแบบเดือดๆอีกเพียบ รายการมวยที่เดือดที่สุดโหดที่สุดมันที่สุดแห่งยุค MuayHardcore มวยพันดุช่อง8ถ่ายทอดสดวันเสาร์นี้เวลา 1 ทุ่มตรงคอมวยพลาดไม่ได้